อยู่อย่างพอเพียงเลี้ยงตนองค์พ่อลาว ช่วยให้ชาวไทยทุกคนสดใส รู้ใช้รู้กินรู้เก็บออมไว้ประโยชน์มีล้น เราเจอชนะความจน ถ้าทุกคนเพียงนำมาใช้ก็เพียงใจพวกเรา พร้อมทำเพื่อครอบครัว ของเรา อยู่สบาย
ตอนมหัศจรรย์ฝนดาวตก
มีรายงานจากกรมดาราศาสตร์ ว่าในอีก 4 วันจะมีพายุฝนดาวตกบินพัดผ่านเหนือน่านฟ้าเมืองไทยทำให้เราสามารถมองดูได้ทั่วประเทศ
ว้าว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 
ซึ่งฝนดาวตกครั้งนี้เป็นละอองมาจากดาวหางอันโดรเมดาค่ะ
ฝนดาวตก อยากเห็นจังเลย
ฝนดาวตก ฝนดาวตก
<laughs> จะได้เห็นฝนดาวตกเป็นครั้งแรก ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะพวกเราน่ะ
อย่าว่าแต่พวกเด็กๆเลย ตัวแม่เองก็อยากดูเหมือนกัน เมื่อหลายปีก่อนนะ ก็นอนหลับเพลินจนไม่ได้ตื่นขึ้นมาดูครั้งหนึ่งแล้ว
หวังว่าวันนั้นน่ะฟ้าคงจะสดใสเห็นดาวตกชัดเจนนะ
ไหนไหนไหนดูสิว่าท้องฟ้าสดใสหรือเปล่านะ เอ้ยทำไมท้องฟ้ามืดคลึ้มจังเลย
ครึ้มจังเลย
ทำไมฟ้าถึงได้ครึ้มขนาดนี้นะ แย่จัง
เอาน่าเอาน่าเดี๋ยวพอถึงวันที่ฝนดาวตกมา ฟ้าก็คงจะแจ่มใสแล้วละ
<coughs> ทำไมถึงได้ปล่อยควันดำออกมาเยอะขนาดนี้เนี่ย
เนี่ย ฉันได้ยินมาว่าฝนดาวตกที่จะมีครั้งนี้นะสวยมากเลยล่ะ แถมโหรดูดวงชื่อดัง ยังมาออกทีวีบอกว่าเป็นดาวตกนำโชคด้วยนะเธอ ใครที่ได้ดูจะสมหวังในสิ่งที่ขอพรด้วยนะ ขอบอก
แบบนี้ฉันก็ยิ่งพลาดไม่ได้เลยละสิเนี่ย
แต่ฉันว่าคงจะดูได้ลำบากหน่อยนะ ช่วงเนี้ยพอตกดึกท้องฟ้าก็อึมครึมไม่เห็นดาวสักกระดวง
อยู่ในเมืองก็เป็นแบบนี้แหละ มลพิษทางอากาศมันเยอะนี่นา
ถ้าอยากดูคงต้องไปตามต่างจังหวัดซะแล้วละมั้งเนี่ย
<coughs> โอ๊ย ก็เพราะแบบนี้แหละนะ ท้องฟ้าถึงได้เป็นแบบเนี้ย ทางกรมดาราศาสตร์ได้วิเคราะห์ว่า ขณะนี้สภาพอากาศในตัวเมืองนั้น มีมลพิษทางอากาศค่อนข้างมาก บดบังทัศนวิสัยในการชมปรากฏการณ์ฝนดาวตกที่จะมีขึ้น ซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนหลั่งไหลพากันไปเที่ยวตามยอดดอยต่างๆ เพื่อไปชมฝนดาวตกกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ก็อย่างที่คุณนักข่าวเขาบอกนะครับ วันเสาร์เนี่ยพาผมไปดูฝนดาวตกที่ต่างจังหวัดได้ไหมครับ
ต่างจังหวัด ต่างจังหวัด
นี่กะอีแค่ฝนดาวตกน่ะ ไม่เห็นต้องเดินทางไปต่างจังหวัดไกลๆให้ต้องเสียเงินเสียทองเลย
นั่นน่ะสิลูก ไม่ได้ดูคราวนี้ก็รอดูคราวหน้าเอาก็ได้
แต่เพื่อนๆของผมก็คุยกันว่าฝนดาวตกครั้งเนี้ยสวยมากเลยนะครับ แถมยังขอพรได้อีกด้วยล่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว ขอพรได้ด้วยนะ ตัวเธอเองก็อยากได้โน่นอยากได้นี่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไปดูดาวตกสวยๆ แล้วก็ขอพรที่อยากได้ดีกว่าน่ะ
เดี๋ยวเถอะไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆจากการขอพรหรอกนะอีกอย่างครอบครัวของเธอก็ยังต้องประหยัดกันอยู่ไม่ใช่เหรอ จะใช้จ่ายอะไรก็คิดให้ดีก็แล้วกัน
ดูเอ้ยขี้งกขี้ตืด
เป็นแม่ที่ใจร้ายที่สุด
นี่แน่ พวกนิสัยเสีย ยุแยงตะแคงรั่วดีนัก นะครับแม่ครับ ไปขอพรกันนะครับ
แล้วเราอ่ะจะไปขอพรอะไรกับเขาล่ะหืม
ก็ ผมจะขอให้คะแนนสอบเทอมเนี่ยท็อปทุกวิชาเลยล่ะครับ
ถ้าจะเอาคะแนนสอบเยอะๆแล้วก็เอาเวลาไปอ่านหนังสือดีกว่านะอย่ามามัวงมงายกับเรื่องพวกนี้อยู่เลย
แต่ว่าผมอยากดูดาวตกนี่นะ
ในเมื่อมันดูไม่ได้ก็อย่าไปดูมันเลยคนอื่นเขาก็ไม่ได้ดูกันตั้งเยอะตั้งแยะแถมต้องเดินทางไปต่างจังหวัดน่ะมันสิ้นเปลืองรู้ไหม
ครับ นะนะแม่นะพาผมไปดูฝนดาวตกที่ต่างจังหวัดเถอะนะ
นี่ก็แม่บอกแล้วไงว่าไม่ไปไม่ไปกะอีแค่ดาวตกเนี่ยทำไมต้องสิ้นเปลืองเดินทางไปดูถึงต่างจังหวัดด้วยล่ะ
เพื่อนๆที่โรงเรียนน่ะเขาให้พ่อแม่พากันไปทุกคนเลยล่ะครับ
ก็ช่างเขาสิ อ้าวสวัสดีค่ะคุณลูกค้าเมื่อตอนบ่ายไม่เห็นมาซื้อขนมเลย
พอดีอีฉันวุ่นอยู่กับการเตรียมของไปเที่ยวต่างจังหวัดเพื่อที่จะดูฝนดาวตกนะคะ
เอ๊ะดูดาวตกเนี่ยถึงกับต้องลงทุนไปต่างจังหวัดเลยเหรอคะ
ก็แหม ฝนดาวตกงวดเนี่ยหมอตั๊กน่ะเขาปักธงมาแล้วว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆถ้าได้ไปดูแล้วก็ต้องเป็นมงคลต่อชีวิตแน่ๆอีฉันขอตัวก่อนนะคะ
ผมบอกแล้วว่าใครๆเขาก็ไปดูกันทั้งนั้นน่ะ
ไม่หรอกแม่เชื่อว่าข้างบ้านเราคงไม่มีใครไปดูแน่นอนเชื่อแม่สิ
ก็เจ้าสำเริงน่ะเขารบเร้าผมอยู่เรื่อยเลยผมก็เห็นว่าเด็กเขาอยากจะดูก็เลยพาไปดูซะหน่อยนะครับ
น้ำสายนายไม่ได้ไปหรือเนี่ย แหมน่าเสียดายจังเดี๋ยวฉันดูเผื่อให้ก็แล้วกันนะ แหม ถ้าไม่ได้ไปดูดาวตกเนี่ยแล้วก็มีหวังเชยระเบิดระเบ้อแง่เลยล่ะค่ะ
แม่นี่ละก็มัวแต่คุยอยู่ได้เดี๋ยวก็ตกรถหรอก
จ้าจ้าจ้า
เออ น้ำใสจ๊ะอย่าคิดมากไปเลยนะ
พ่อกับแม่ใจร้ายผมไม่คุยด้วยแล้ว
ใจร้ายใจร้าย
เอายังไงดีล่ะแม่เราจะไปกันดีไหมเนี่ย
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
แต่อีแค่ดาวตกถ้าต้องลำบากเสียเงินเดินทางไปดูแล้วก็แม่ไม่ไปหรอก
ถ้าอย่างนั้นก็ตามที่แม่เห็นสมควรก็แล้วกันนะ พอไม่มีใครอยู่เลยแบบเนี้ยรถราก็ไม่มีวิ่งผ่านเลยแฮะแถมโรงงานต่างๆก็หยุดกันหมดเลยด้วย
นั่นสิพ่อถนนโล่งร้างเหมือนวันที่ละครบ้านทรายเงินฉายตอนจบเป๊ะเลยนะเนี่ย น้ำใสหนุ่งหนิงจ๊ะรีบออกมาดูอะไรนี่สิลูก
ไม่เอาอ่ะแม่ใจร้ายผมไม่อยากยุ่งกับแม่แล้ว
ใจร้ายใจร้าย
ถ้าไม่รีบออกมาแล้วก็เดี๋ยวฝนดาวตกหมดจะอดดูไม่รู้ด้วยนะ
ฝนดาวตกงั้นเหรอนุ้งนิ้งเรารีบไปดูกันเถอะ
ดาวตกดาวตก
ว้าวว้าวว้าวดาวตกเพียบเลยเห็นได้ชัดด้วยสวยจังเลยอะครับ
สวยจัง
ไม่อยากเชื่อเลยว่าจู่ๆท้องฟ้าก็สดใสมองดาวได้ชัดเจนขนาดนี้น่ะ
นั่นน่ะสิครับทั้งที่2-3 วันก่อนท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่เลยนี่นา
นี่ก็คงจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ผู้คนไปต่างจังหวัดกันหมดพอไม่มีควันเสียจากรถยนต์และโรงงานต่างๆอากาศก็ปลอดมลพิษท้องฟ้าก็เลยแจ่มใสแบบนี้ยังไงล่ะ
แบบนี้พวกเราก็ควรช่วยกันดูแลไม่สร้างมลพิษต่อโลกนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ใช้พลังงานและทรัพยากรธรรมชาติอย่างพอประมาณก็จะเป็นการช่วยรักษาสภาพแวดล้อมได้แน่นอน
นี่เดี๋ยวพวกเรามาขอพรจากดาวตกกันเถอะนะ
ขอพรเย่เย่มาขอพรดาวตกกันเย่เย่
ขอพรดาวตกกันเถอะขอพรขอพร เห็นแบบนี้แล้วเราควรยึดหลักความพอเพียงใช้พลังงานและทรัพยากรธรรมชาติอย่างพอเพียงเพื่อรักษาธรรมชาติและสภาพแวดล้อมให้อยู่คู่กับเราตลอดไปนะครับ ช่วงพี่เพียนเพียนแนะนำสิ่งดีให้ครอบครัว สวัสดีครับวันนี้ผมมีเรื่องดีมาชี้แนะอีกเรื่องครับโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในเมืองใหญ่ซึ่งเต็มไปด้วยบ้านเรือนที่แออัดพร้อมควันรถที่เป็นมลพิษเราจึงควรหาเวลาว่างออกไปรับอากาศบริสุทธิ์จากธรรมชาตินอกเมืองเพื่อตัวเราเองและครอบครัวกันบ้างก็จะดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทะเลภูเขาน้ำตกรวมไปถึงการได้ใกล้ชิดกับพืชพันธุ์ไม้ต่างๆสถานที่เหล่านี้แหละครับที่จะให้ผลดีกับคุณอย่างน้อยก็จะทำให้ระบบทางเดินหายใจของคุณดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่และมีผลโยงใยถึงจิตใจของคุณก็จะเบิกบานพร้อมทำงานได้เต็มที่และมีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นด้วยครับสวัสดีครับ